สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ เช้านี้นะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะ ดิฉันตื่นนอนขึ้นมาก็ได้ยินข่าวร้ายของน้าค่อมชวนชื่น น้าค่อมจากไปแล้วค่ะ ดิฉันรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็รู้สึกอาลัยตลกของเมืองไทยนะคะ ที่ให้ความสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับประชาชนมาตลอด น้าค่อมหรือนายอาคมปรีดากุล หรือน้าค่อมชวนชื่น ก็ได้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้ติดตามข่าวของน้ามาตลอดนะคะ ด้วยการอัปเดตของลูกสาวน้า จนในที่สุดนะคะน้าก็จากไปนะคะน้าค่อมจากไปแล้ววันนี้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ค่ะวันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ขบวนรถมูลนิธิปอเต็กตึง ได้เคลื่อนศพของน้าค่อมออกจากโรงพยาบาล แล้วเพื่อนำไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ที่วัดศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร บางเขนในเวลา สิบห้านาฬิกา ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังครอบครัวของน้าค่อมด้วยค่ะ